ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยต่ออีกเนาะพ่อเนาะพี่น้องเนาะล่างอย่างเดียวนะครับ ครับเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะลาวโอรัฐบาลไทยออก เจ็ดหนึ่งแปดหกหกห้า ครับเลขล่างก็ออกห้าเก้า นะครับ เอาในส่วนเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อศูนย์ห้าสาม หน้าครั้งที่สอง แปดหนึ่งสอง ท้ายครั้งที่หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า ท้ายครั้งที่สองห้าหกหกนะพี่น้อง เอามือนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มพามาเบิ่งสูตรนำกันพร้อมนะครับ ว่ามีสูตรใดๆเข้าสูตรใดๆหลุดนะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ เดี๋ยวพ่อแต้มจะได้ออกก่อนพี่น้อง พ่อแต้มจะเริ่มจากเอาหลักสิบก่อนนะพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้คือหลักหลักสิบล่างนะพี่น้องเนะ งวดที่ผ่านมากอะ สามสามเจ็ด เนี่ยงวดที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้อง สามสี่ห้า พอแต้มมาเอาสาม บ่ครับ มันได้หลุดไปมันมีสูตรหนึ่งพลาดหลุดนะพี่น้อง ครับนี่สามสี่ห้ามันก็มาห้าเก้าแม่นบ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง นะครับ สองสามสี่ออกสามเจ็ดสามสี่ห้าออกห้าเก้า งวดนี้มันได้สองสามสี่พี่น้อง สองสามสี่อันนี้คือหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มสิพามา เบิ่งในลายสูตรใส่กันอันนี้หลักสิบ ล่าง หลักสิบพี่น้องวันนี้มาเบิ่ง สูตรนี้สูตรบ่ได้ปักหลักพี่น้อง ที่จริงเขามาหลายงวดแล้วที่แต่พ่อแต้มบ่เอาเอาลงไว้ซ้ำนิดนึงมันสิเต็มหน้ากระดาษก่อน ครับตัวนี้คือปักหลักสิบ แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ปักหลักพี่น้อง มันส้นสามกับห้าแม่นบ่พ่อแต้มเอาสามไปมันมีอีกสูตรหนึ่งผ้าหลุด มันนี้สังเกตเบิ่งงวดนี้ครับพี่น้องเนี่ย เจ็ดเก้าศูนย์เดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาไว้นี่ก็อันนี้ที่เป็นหลักหน่วย เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ อันนี้ก็ไปบนหก อันนี้ก็หลุดงวดนี้ก็แปดกับเก้าอันนี้หกแปดเก้า เดี๋ยวบ่เอาดอกพอเตรียมบ่เอา อันนี้ก็ มาหลักหน่วยสังเกตเบิ่งแล้วมาหลักหน่วย งวดก่อนก็สามเจ็ด ห้าเก้าอันนี้สามแปดเก้า ครับพอเตรียมก็สิบ่เอาดอกมัน แต่ว่าเบิ่งแล้วมันจะมาส้นกันอยู่ที่หลักสิบนี่พี่น้อง สาม เห็นบ่ครับ สังเกตเบิ่งดีๆเด้อ ส้นสาม แต่ว่าศูนย์ไปส้นหลักหน่วย อันนี้ก็หกแปดเก้ากับเข่าเก้าอันนี้ห้าเจ็ดแปด เจ็ดบัตรที่ไปส้นนี่บ้านนี่พี่น้อง ครับเจ็ดมาส้นหลักหน่วย เห็นบ่ครับ อ่า เจ็ดแปดที่บ่ตัวนี้ก็คนละสูตรดิพี่น้อง คนละสูตรกันแต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่มันสามเนี่ยมันส้นหลายพอเตรียมเอาสามไป มาห้า ห้าเก้า ส้นหกบ่มาได้พี่น้อง งวดนี้ก็ส้นเจ็ดส้นแปดส้นห้าเบิดคู่ตัว นะครับ นี่เนี่ยสูตรนี้มันผ้าหลุดนี่พี่น้องนี่งวดที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่งสองสามนี่ เห็นบ่ครับ ตัวนี้ผ้าหลุด ตัวนี้สามสี่ห้า สามสี่ห้าคันว่าเบิ่งเทียบใส่กับงวดนี้ก็ส้นกันสามกับสี่ถามมันเดินต่ออีกนะพี่น้อง ครับ อันนี้ก็เห็นบ่สามห้าเจ็ด พอเตรียมไปเอาสามสามมัน นี่สูตรนั่นแหละผ้าผิดตรงเจ็ดกับเก้าเห็นบ่ครับ วันนี้พอเตรียมจะล่องมาเอาไว้ไว้หลักหน่วยนี่มันส้นนี่เจ็ด เก้า หนึ่งเห็นบ่ครับ มาหาอันนี้เห็นบ่ครับหรือจะเดินซ้ายนี่นั่นพี่น้องสี่ สี่เก้าเก้าสี่เห็นบ่ครับ ก็มาเจ็ดสาม มาหาเก้า ครับหางวดนี้เจ็ดกับเก้า กับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไป อันเนี้ยสูตรนี้ก็หลุดเห็นบ่ครับหนึ่งสามเห็นบ่ครับหนึ่งสามหกหลุด วันนี้ก็หนึ่งสามหกตัวเก่าบ่เอา สูตรนี้ก็เข้าพี่น้องห้าหกแปด เข้าห้าเก้างวดนี้หก เจ็ดเก้าเจ็ดกับเก้าก็มาชนนี่พี่น้องเตรียมอยู่ลงวันนี้ หก เจ็ด เก้า เห็นปะครับเนี่ย เอาแต่สูตรมันเอาแต่สูตรเข่าได้พี่น้องเอาสูตรมันเดิน เดินแท้นะครับ มานี่ สังเกตเบิ่งสูตรนี้ก็เห็นบ่ครับงวดก่อน มาส้นสาม ที่จริงมันมาหกหกมันมาบน วันนี้เก้ากับสอง แต่พอแต้มบ่เอา มันไปบนมันก็ถือว่า หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับบัดนี้ อันนี้ห้ากับหนึ่งกับมาห้า สามกับเก้าพี่น้อง แต่ว่าสูตรนี้มานำกันนะพี่น้องเด้อเห็นบ่ สองแปดแปดสองนี่มานำกันได้ นะครับ ศูนย์หก หกศูนย์เห็นบ่ครับมานำกันได้เลขสูตรนี้ บ่แน่อาจจะสามเก้าในงวดนี้ นะครับ พอเตรียมเอาไว้นี่แล้วเบิ่งเบิ่งไว้ซื่อๆพี่น้องนี่สามกับเก้านี่ ครับบัดนี้มาเบิ่งเงิน สูตรที่มันเดิน เก้าสี่ เก้าสี่ สามเจ็ด สามเจ็ด สูตรนี้มันหลุดเนี่ยพี่น้องนี่เห็นบ่สามมันมาส้นอยู่นี่งวดที่ผ่านมาพอเตรียมเน้นที่สามเก้า สามแปดสามเก้าไปเบิ่งในติดตามพอเตรียมกันที่จำได้ครับงวดนี้ศูนย์สามสี่ตัวเก่าอีกตัวนี้ก็ได้ตัวเก่าอีกแปดเก้าศูนย์วันนี้สมมุติว่าพอเตรียมเอามาลงนี่ แปด เก้า ศูนย์ ตัวนี้สมมุติว่ามันเดินต่อศูนย์สามสี่ ครับ มันจะเดินอยู่สามกับสี่ แต่พอแต้มจีบ่เอาสูตรนี้เอาสูตรนี้เป็นหลักพี่น้องเพราะว่าสูตรนี้ยังบ่หลุด นะครับสองสามสี่ตอนนี้พอแต้มมานับนี่ เออมันมีอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยว พอเตรียมเรื่องหมอให้เบิ่ง นี่ครับ ถามว่าหลุดบอกหลุดคือกันเคยหลุดงวดเมื่อกี้นี่ได้เจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้ากับมาเก้ามันบ่พี่น้อง งวดนี้ตัวเก้านี่ครับนี่เจ็ดกับเก้าอีก นะครับ เจ็ดกับเก้าเดี๋ยวพอเตรียมเสียวมาลงนี่ ครับนี่เจ็ดกับเก้า นะครับ พี่น้องลองเมืองซอยพอเตรียมดูบันนี่ นะครับ ศูนย์หนึ่ง สอง หนึ่ง มีหนึ่ง หกมีหนึ่ง เจ็ดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดมีสาม แปดแปดมี แปดมีหนึ่ง เก้ามีหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า เก้ามีห้า นะครับ เจ็ดมีหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง สาม สี่ เจ็ดมีสี่คะแนน สี่เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วพ่อเตรียมจะเอาเจ็ดกับเก้านะพี่น้อง เจ็ดกับเก้านี่จะเอามาจับสอง สองสาม สองสามสี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าจะเน้นก็มีสามกับสี่พี่น้อง ถ้าสมมติว่าสูตรนี้มันเดินต่อ นะครับพ่อเตรียมจะเอาสองสามสี่นี่คือหลักสิบ นะครับ สิบหน่วย มันจะเหลืออยู่เจ็ดกับเก้า เก้ากับเจ็ดแต่พี่น้อง จับคู่เราจะได้หกชุดหกหาง นะครับ เอาจังสันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ศูนย์นี่ก็ มันบ่มีไหมสองมีสองอันศูนย์ ครับพอเตรียมจะตามนี่พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ครับเก้ากับเจ็ดนี่แหละ เจ็ด สี่คะแนนเก้าห้าคะแนน นะครับ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันได้พี่น้อง สิบหกตุลาคมนะพี่น้องเด้อ ล่างนะครับ ครับเดี๋ยวเลขวิ่งนี่ เก่านะพี่น้องนะพอจะมักเก่าตัวเก่านะครับ ครับ สิบหน่วยพี่น้อง ครับจับคู่แล้วมันก็จะได้หกชุดพี่น้อง สองเจ็ด สองเก้า สามเจ็ด สามเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า นะครับ ส่วนตัวพอแต้มได้พี่น้องเด้อ ส่วนตัวพอแต้มมักนะพี่น้อง เอาไปเบื้องต้นหกชุดตรงๆพี่น้อง ครับหกชุดตรงๆไม่ต้องกลับนะพี่น้อง ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อสิบหกตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยพ่อแต้มล่างอย่างเดียว นะครับ สองเจ็ดสองเก้า สามเจ็ดสามเก้า สี่เจ็ดสี่เก้าเอามักชอบตัวเลขกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยในพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวเลขอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม